ในบทที่ 13 มีเนื้อหา2ตอนยังเป็นคำตอบของโยบที่ตอบเพื่อนของเขาคือโสฟาต่อเนื่องจากบทที่ 12 แต่ในบทที่ 13 นี้ตอนต้นจะเป็นการตอบเพื่อนแล้วก็ตอนท้ายของบทนี้ก็จะเป็นคำอธิษฐานที่โยบพูดคุยกับพระเจ้านี่แน่ดวงตาข้าเห็นสิ่งทั้งหมดนี้แล้วหูข้าได้ยินและข้าเข้าใจเรื่องนี้แล้วอะไรที่ท่านรู้ข้าก็รู้ด้วยข้าไม่ได้ด้อยกว่าท่านแต่ข้าจะทูลองค์ผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์และข้าจะสู้ความกับพระเจ้าโยบบอกว่าหากเพื่อนของโยบอ้างว่าตนเองมีประสบการณ์โยบเองก็มีประสบการณ์เหมือนกันแบบเดียวกับเขาเช่นเดียวกับเขาแม้นเพื่อนของโยบไม่สามารถแก้ไขปัญหาของเขาได้ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาจะร้องทูลพระเจ้าแล้วให้พระเจ้าแก้ไขปัญหานี้เองที่ว่าทำไมคนชั่วจึงได้ดีแล้วคนดีจึงได้พบกับสิ่งเลวร้ายในข้อที่4บอกว่าส่วนท่านนั้นท่านฉาบไปด้วยการโกหกท่านทุกคนเป็นแพทย์ที่ใช้การไม่ได้ฉาบด้วยการโกหกหมายถึงว่าปกปิดความเท็จปิดบังความจริงโยบขอให้พวกเขาเงียบเสียโอ้ท่านน่าจะนิ่งเสียเพราะความนิ่งนั้นจะเป็นปัญญาของท่านคือสำหรับคนโง่ถ้านิ่งก็นับว่าเป็นคนที่มีปัญญาเหมือนในสุภาษิตบอกไว้โยบก็เลยบอกโอ้พวกท่านพูดแบบไม่มีความเข้าใจดังนั้นพวกท่านนิ่งไว้เงียบไว้ก็จะดีกว่าโยบบอกแบบนี้เพื่อต้องการให้พวกเขาหยุดพูดแล้วโยบจะได้หันไปพูดกับพระเจ้าเพราะว่าตอนนี้มัวแต่คุยกับพวกท่านนี่แหละเดี๋ยวผมขอไปคุยกับพระเจ้าดีกว่าเพราะว่าพวกท่านเนี่ยตอบอะไรก็ไม่รู้ตอบไม่รู้เรื่องไม่ตรงไม่ถูกไม่เข้าใจตามความรู้สึกของโยบตามบริบทของโยบไม่ได้หมายความว่าคำพูดของเพื่อนๆทั้ง3คนไม่เป็นความจริงเป็นความจริงแต่เป็นความจริงที่ไม่ดูบริบทของชีวิตของโยบมันก็เลยไม่เหมาะสำหรับโยบโยบก็บอกเดี๋ยวผมไปคุยกับพระเจ้าเองดีกว่าในตอนนี้เนี่ยถ้าเราพิจารณาดูทั้งบทเราจะเห็นว่าโยบเห็นว่าพระเจ้าเป็นศัตรูของเขาอย่างแน่นอนเหมือนใน2ซามูเอลบทที่24ข้อที่14ดาวิดก็เคยพูดอย่างนี้ดาวิดบอกว่าการที่ตกอยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้าดีกว่าอยู่ในมือของมนุษย์ตอนที่เขานับประชากรใช่ไหมแล้วก็พระเจ้าให้เลือกเหตุร้าย3อย่างใช่ไหมก็คือเขารู้ว่าพระเจ้าจะจัดการเขาละพระเจ้าถือว่าเขาเป็นศัตรูของพระองค์ดังนั้นขอเลือกแบบที่3ดีกว่าตกในพระหัตถ์พระเจ้าดีกว่าอยู่ในมือของมนุษย์ในบทที่13นี้ในช่วงต้นเนี่ยเกี่ยวข้องกับความล้มเหลวของเพื่อนของโยบที่เป็นตัวแทนของพระเจ้าเพื่อนของโยบพยายามที่จะแก้ข่าวแทนพระเจ้าแก้คดีแทนพระเจ้าโดยไม่รู้ความจริงว่าพระเจ้าคิดยังไงแต่ว่าเขาพยายามพูดอย่างนั้นยิ่งพูดโยบก็บอกว่ายิ่งไปกันใหญ่ยิ่งไม่ถูกต้องตรงกับสภาพของเขาใน บทนี้เมื่อโยบพูดกับเพื่อนๆก็ใช้น้ำเสียงในทางกฎหมายใช้ศัพท์ทางกฎหมายเหมือนบทก่อนๆที่ผ่านๆมาซึ่งตอนนี้เนี่ยถ้าดูภาพใหญ่ๆก็คือว่าเหมือนกับโยบแต่งตั้งตัวเองเป็นทนายเพื่อจะไปสู้ความกับพระเจ้าตอนนี้เพื่อนๆเนี่ยเป็นทนายฝ่ายพระเจ้าใช่ไหมแล้วเขาเป็นทนายของตัวเขาเองโต้แย้งกันซึ่งปรากฏว่าการที่พวกเขาเนี่ยพยายามเป็นทนายแทนพระเจ้าในบทที่ 42 ตอนท้ายของหนังสือโยบนี้ในบทที่ 42 พระเจ้าตำหนิคนเหล่านั้นที่พยายามอธิบายพระเจ้าอย่างไม่ถูกต้องว่าพระองค์เป็นแบบนี้แบบนี้แต่ว่าจริงพระองค์ไม่ได้เป็นเช่นนั้นเพื่อนของโยบพยายามช่วยพระเจ้าด้วยการกล่าวหาโยบในสิ่งที่ไม่เป็นความจริงคือเนื่องจากทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วดังนั้นโยบทำดีแล้วได้ชั่วเฮ้ยไม่ได้ถ้าแบบนี้แสดงว่าพระเจ้าผิดดังนั้นเราต้องช่วยพระเจ้าก็คือแกต้องผิดแน่นอนผมไม่ได้ผิดแกนั่นแหละต้องผิดเพราะว่าถ้าแกไม่ผิดเดี๋ยวพระเจ้าจะผิดดังนั้นแกต้องผิดแทนประมาณเนี้ยคือเขาพยายามช่วยพระเจ้าซึ่งเขาก็ดีนะอุตส่าห์โถอุตส่าห์ช่วยพระเจ้าเชียวนะแต่จริงๆพระเจ้าไม่ต้องการให้เขาช่วยเหลือเขาพยายามช่วยพระเจ้าโดยพยายามกล่าวหาโยบในสิ่งที่ไม่เป็นความจริงโยบก็เลยเตือนพวกเขาว่าการทำเช่นนั้นเนี่ยแทนที่จะทำให้พระเจ้าพอพระทัยพระเจ้าจะไม่พอพระทัยพวกเขาเอานะแล้วก็ที่สำคัญคือพระเจ้าไม่จำเป็นต้องให้พวกเขาช่วยมันมีหลักการง่ายๆก็คือว่าเราไม่สามารถรับใช้พระเจ้าด้วยวิธีของมารได้บางครั้งในการกล่าวคำพยานหรือเล่าเรื่องของพระเจ้าประสบการณ์กับพระเจ้าให้เราของเราที่พระเจ้าช่วยเราเนี่ยการที่ใส่เติมแต่งใส่ไข่เติมสีสันเข้าไปเนี่ยเพื่อให้ดูพระเจ้ายิ่งใหญ่ขึ้นเนี่ยดูเหมือนช่วยพระเจ้าแต่พระเจ้าจะไม่พอพระทัยสมมุติปวดฟันใช่ไหมแล้วก็อธิษฐานหายปวดฟันก็เลยไปเล่าให้เพื่อนฟังว่าโอ้โหวันนั้นนะปวดฟันปวดกรามปวดหัวปวดไปทั้งตัวจับตรงไหนก็เจ็บไปหมดเลยอธิษฐานแล้วก็หายเป็นปกติเลยเธอดูสิวันนี้หายเป็นปกติแล้วอันนี้เนี่ยเขาเรียกว่าช่วยพระเจ้ากลัวพระเจ้าไม่ยิ่งใหญ่พอรักษาแค่ฟันอันเดียวใช่ไหมก็เลยไปเติมแต่งสีสันอย่างเงี้ยไม่เป็นที่พอพระทัยของพระเจ้าดังนั้นต้องระวังนะครับเราไม่สามารถรับใช้พระเจ้าด้วยวิธีของมารได้บางคนพยายามบิดเบือนเพื่อให้พระเจ้าดูดีหรือพระเจ้าดูยิ่งใหญ่กว่าเดิมซึ่งการกระทำเช่นนั้นนอกจากไม่เป็นพรแล้วยังไม่เป็นที่พอพระทัยอีกด้วยการกระทำของเพื่อนโยบไม่ได้ปกป้องพระเจ้าอย่างแท้จริงจริงๆแล้วเขาพยายามปกป้องมุมมองของเขาเกี่ยวกับพระเจ้าซึ่งการทำเช่นนี้เราต้องระมัดระวังเป็นพิเศษดูเผินๆก็คือว่าเขากำลังปกป้องพระเจ้าแต่จริงๆไม่ใช่เขากำลังปกป้องทฤษฎีของเขาที่บอกว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วแล้วเนื่องจากพระเจ้าของเขาเนี่ยไม่ยุติธรรมไม่ได้พระเจ้าของเขาผิดไม่ได้ดังนั้นถ้าพระเจ้าของเขาผิดไม่ได้และเพื่อจะให้ทฤษฎีของเขาถูกดังนั้นโยบต้องเป็นคนบาปเท่านั้นต้องเป็นคนชั่วไม่มีทางอื่นแต่ถ้าเอาใหม่นะพระเจ้าผิดไม่ได้ซึ่งถูกแล้วพระเจ้าทำอะไรไม่มีผิดทำดีแล้วไม่ได้ดีทำดีกับพจน์ผมร้ายแสดงว่ามันต้องมีอีกทฤษฎีหนึ่งหรืออีกมีความเข้าใจหนึ่งที่ลึกซึ้งกว่าเกินที่พวกเขาจะเข้าใจแต่พวกเขาไม่เลือกวิธีนี้ไงพวกเขาเลือก ทำดีแล้วได้ดีทำชั่วได้ชั่วนี้ได้ชั่วแสดงว่าถ้ามันเป็นอย่างนี้ตามทฤษฎีนี้พระเจ้าต้องผิดนะซึ่งไม่ได้ดังนั้นเขาจงเป็นคนชั่วเสียประมาณนี้ซึ่งเวลาเราใช้พระคำของพระเจ้าเราต้องระมัดระวังเรื่องนี้ด้วยในชีวิตประจำวันบางทีเนี่ยเราพยายามยืนกรานเพื่อจะยืนหยัดในความเข้าใจของเราที่ว่าเราถูกต้องเท่านั้นเองอย่างมีกลุ่มเขาเรียกว่า prosperity gospel เขาจะเชื่อว่าเป็น christian เนี่ยจะต้องเจริญเท่านั้นต้องรวยเท่านั้นต้องไม่ป่วยเจ็บป่วยไม่ได้เจ็บป่วยเนี่ยมีบาปต้องกลับใจอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเป็น christian มักจะเจริญขึ้นเป็น christian มักจะมีสุขภาพดีเพราะว่าไม่ค่อยเครียดอะไรนะมีอะไรก็ฝากไว้กับพระเจ้าแต่ไม่สามารถสรุปอย่างนั้นได้และพอเขาพยายามสรุปอย่างนั้นด้วยเหตุนี้พอ christian บางคนป่วยเนี่ยเขาไม่มีทางอื่นเขาต้องบอกว่าคนนั้นต้องกลับใจอะไรบางอย่างเท่านั้นเองคือเพื่อจะยืนยันทฤษฎีของเขาว่ายังคงถูกต้องอยู่เนี่ยเป็นเหมือนกับเพื่อนของโยบเนี่ยไม่ยอมเปิดใจว่าจริงๆพระเจ้าอาจจะมีแผนอื่นที่เกินกว่าทฤษฎีที่เขาเคยรู้จักเกินกว่าความเข้าใจที่เขารู้จักก็เป็นไปได้แม้ว่าในเวลานี้โยบก็ยังสงสัยอยู่ว่าทำไมพระเจ้าผู้ยุติธรรมพระองค์ไม่สนใจความยุติธรรมเหรอหากคนชอบธรรมอย่างฉันพบกับสิ่งเลวร้ายอันนี้มันก็ไม่แฟร์นี่พระเจ้าน่าจะเดือดร้อนนะพระเจ้าน่าจะไม่ชอบแบบนี้นะแม้นเขารู้สึกว่าพระเจ้าไม่ยุติธรรมแต่เขาก็ยังคิดว่าพระเจ้าจะพิพากษาเพื่อนของเขา3คนอย่างยุติธรรมแน่นอนก็คือว่าทำดีแล้วได้ชั่วได้สิ่งที่ไม่ดีแบบนี้พระเจ้าไม่ยุติธรรมนี่แต่ว่าไอ้เพื่อน3คนกำลังทำไม่ดีซ้ำเติมฉันมันต้องได้ไม่ดีแน่เลยมันก็ขัดแย้งกันในตัวคือก็โยบคิดว่าพระเจ้าไม่ยุติธรรมแต่พระเจ้าคงยุติธรรมในการจัดการกับไอ้3คนนี้ประมาณนี้ดังนั้นก่อนที่โยบจะพูดคุยกับพระเจ้าในข้อที่ 13ถึง19 โยบก็ได้บอกว่าพวกเพื่อนๆเนี่ยให้เงียบไปเสียเงียบไปดีกว่าในข้อที่14บอกว่าทำไมข้าจะเสี่ยงชีวิตและวางข้าเป็นเดิมพันโยบรู้ดีว่าสิ่งต่อไปนี้ที่เขากำลังจะทำเนี่ยกำลังจะพูดต่อรองกับพระเจ้าเนี่ยเป็นอันตรายถึงชีวิตเสี่ยงชีวิตแต่ถึงกระนั้นเขาก็ยังจะทำดูเถิดพระองค์จะทรงประหารข้าเสียข้าไม่มีหวังแต่ข้าก็ยังจะสู้ความกับพระองค์ดังนั้นในบทนี้โยบเริ่มหันจากการเถียงกับเพื่อนเถียงกับเพื่อนเถียงไปมันก็ไม่ค่อยเข้าใจเราพูดยกทฤษฎีเดิมๆอยู่นั่นแหละเอาเราไม่คุยแล้วเว้ยเราจะมาสู้คดีกับพระเจ้าแทนในบทนี้นะตอนท้ายก็เริ่มบอกเนี่ยข้าพเจ้าเนี่ยต่อให้รู้ว่าเถียงเนี่ยเดี๋ยวต้องตายแน่เลยต้องโดนลงโทษใหญ่เลยคราวนี้แต่ถึงกระนั้นข้าก็ยังจะสู้ความเฉพาะพระพักตร์พระองค์โยบคาดหวังอย่างชัดเจนว่าถ้าเขาสู้ความกับพระเจ้าพระเจ้าต้องฆ่าเขาแน่สำหรับสิ่งที่กำลังจะกล่าวแต่ไม่เป็นไรเขาอยากได้รับคำตอบจากพระเจ้ามากกว่าชีวิตของตนเองเนื่องจากตัวเขาเองก็ตายก็ไม่เป็นไรละตายก็ตายวะแต่ก่อนตายเนี่ยอยากจะรู้อย่างหนึ่งรู้ว่าพระเจ้าครับทำไมผมชอบทำผมทำสิ่งที่ดีแล้วจึงเจอสิ่งเลวร้ายมากมายขนาดนี้นี่เป็นสิ่งที่โยบอยากรู้เหลือเกินซึ่ง โยบบอกอย่างมั่นใจว่าในการสู้คดีกับพระเจ้าเนี่ยเขาคิดว่าเขาต้องชนะคดีแน่ๆแม้จะต้องตายก็ตามข้าเตรียมคดีของข้าแล้วข้าทราบว่าข้าเองจะเป็นฝ่ายถูกคือโยบรู้ว่าการที่มนุษย์เนี่ยบังอาจไปสู้คดีกับพระเจ้าไอ้หมอนั่นต้องตายแน่เนื่องจากพระเจ้ายิ่งใหญ่เหลือเกินไปบังอาจไปฟ้องศาลต่อพระเจ้าเนี่ยถึงกระนั้นโยบก็บอกข้าพเจ้าก็เต็มใจเพราะว่าข้าพเจ้าอยากจะรู้เพราะอะไรรู้ไหมทำไมเต็มใจเข้าสู่การสู้คดีกับพระเจ้าเพราะเขามั่นใจเหลือเกินเขาชนะคดีแน่นอนมีบทเรียนสำคัญตรงนี้ที่โยบเข้าไปสู้คดีกับพระเจ้าคือเมื่อใครก็ตามที่เข้าเฝ้าพระเจ้าเพื่อที่จะปกป้องตัวเองมั่นใจได้เลยว่าเขาจะแพ้คดีนั้นอย่างแน่นอนโยบคิดว่าใช่ฉันสำรวจดูชีวิตแล้วฉันไม่เคยทำบาปทำบาปเมื่อไหร่ฉันก็สารภาพบาปดังนั้นเอาละฉันจะเข้าไปสู้คดีกับพระเจ้าว่าแบบนี้มันไม่ยุติธรรมนี่นาพระเจ้าซึ่งสุดท้ายโยบจะแพ้คดีทำนองเดียวกันการที่เข้าเฝ้าพระเจ้าเนี่ยเราไม่สามารถเข้าเฝ้าพระเจ้าด้วยท่าทีที่พยายามปกป้องตัวเองปกป้องตัวเองคือฉันไม่ผิดพระองค์เจ้าข้าที่ข้าพระองค์ด่ามันไปเนี่ยก็เพราะว่ามันนิสัยไม่ดีเพราะมันมาใส่ร้ายป้ายสีข้าพระองค์ก่อนพระองค์เจ้าข้าที่ข้าพระองค์เกลียดมันเนี่ยก็เพราะว่ามันเกลียดข้าพระองค์เองข้าพระองค์ก็เลยเกลียดมันก่อนจริงๆข้าพระองค์ก็ไม่อยากจะเกลียดมันหรอกอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแบบนี้เนี่ยเข้าเฝ้าพระเจ้าเนี่ยแพ้ไม่ได้รับประโยชน์แต่ท่าทีที่ถูกต้องที่จะเข้าเฝ้าพระเจ้าคือว่าเข้าไปด้วยการสารภาพยอมรับผิดเพราะว่าพระองค์ทรงรู้จักเราเป็นอย่างดีข้าแต่พระเจ้าแม้มันจะเกลียดข้าพระองค์แต่ข้าพระองค์ก็ไม่สมควรเกลียดมันเลยข้าพระองค์ผิดไปแล้วขอพระองค์ทรงยกโทษให้แก่ข้าพระองค์ข้าแต่พระเจ้าแม้มันจะทำร้ายข้าพระองค์ข้าพระองค์ก็ไม่ควรจะแก้แค้นมันแบบนั้นข้าพระองค์ผิดไปแล้วขอยกโทษให้แก่ข้าพระองค์ดังนั้นท่าทีที่ถูกต้องที่เข้าเฝ้าพระเจ้าอย่าเข้าเฝ้าพระเจ้าแบบโยบในคราวนี้เพื่อปกป้องตัวเองเพราะว่าการเข้าเฝ้าแบบนั้นจะพบกับความพ่ายแพ้แน่นอนแต่ทุกคนที่เข้าเฝ้าพระเจ้าด้วยความยอมรับผิดเขาพบพระเมตตาของพระเจ้าในข้อที่15โยบบอกว่าโยบไม่มีความหวังแต่ถึงกระนั้นเขายังสู้คดีกับพระเจ้าเพราะว่าเขายังมีความหวังในพระเจ้าว่าพระเจ้าจะตัดสินคดีอย่างยุติธรรมคือในมุมของมนุษย์นะโยบก็ช่างกล้าเหลือเกินสมมติเป็นมนุษย์ธรรมดาเนี่ยโยบจะไปฟ้องผู้พิพากษาให้ผู้พิพากษาตัดสินแล้วใครจะเป็นคนพิพากษาผู้พิพากษานั่นแหละเป็นคนตัดสินแล้วใครเป็นคนที่ถูกฟ้องผู้พิพากษานั่นแหละดังนั้นโอกาสชนะคือไม่มีเลยนะ <laughs> คือฟ้องผู้พิพากษาให้ผู้พิพากษาตัดสินว่าผู้พิพากษาเนี่ยท่านผิดเนี่ยแต่ถึงกระนั้นโยบก็บอกว่าแม้เขาไม่มีหวังเขาก็ยังจะทำเพราะว่าเขามีหวังเพราะเขารู้ว่าพระเจ้าเนี่ยตัดสินอย่างยุติธรรมแน่นอนในข้อนี้เนี่ยข้อที่15เนี่ยมันมีความลึกซึ้งอยู่ในนี้เป็นพิเศษก็คือว่าแม้ พระองค์จะฆ่าฉันฉันก็ยังจะพึ่งพาพระองค์ใช่ไหมเขาจะสู้ความเฉพาะพระพักตร์ของพระเจ้าแปลว่าเขาจะเอาคดีเนี่ยไปทูลต่อพระเจ้าสมมติเพื่อจะให้เราเห็นภาพก็เลยเอาว่าไม่ใช่พระเจ้านะถ้าเขาจะสู้ความกับเอลิฟัสแล้วเขาก็เอาเรื่องของเอลิฟัสไปร้องทูลต่อพระเจ้าแปลว่าเขาหวังว่าพระเจ้าจะตัดสินคดีระหว่างเขากับเอลิฟัสอย่างยุติธรรมแต่คราวนี้หนักกว่าหน่อยเขาจะสู้ความกับพระเจ้าเขาก็เลยเอาเรื่องของเขากับพระเจ้าเนี่ยไปให้พระเจ้าตัดสินแต่ประโยคเด็ดก็คือว่านี่ไงแม้นพระองค์ฆ่าข้าพระองค์ข้าพระองค์ก็ยังหวังใจในพระองค์แม้ข้าพระองค์ไม่มีหวังเนี่ยกำลังจะตายอยู่แล้วข้าพระองค์ก็ยังหวังใจในพระเจ้าวันนี้เนี่ยให้เราตัดสินใจเช่นนี้ก็คือว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อให้พระองค์จะฆ่าฉันต่อให้ฉันต้องตายเพราะเหตุนี้ฉันก็ยังหวังใจในพระเจ้าเพราะว่าท่ามกลางความไม่มีหวังนั้นฉันยังมีหวังในพระเจ้าเสมอวันนี้ชีวิตของเราไม่ว่าจะสิ้นหวังสักเพียงไรก็ตามยังมีหวังในพระเจ้าเสมอโยบเชื่อว่าพระเจ้าคงกำลังจะเอาชีวิตของเขาไปอย่างช้าๆเพราะดูจากสภาพแวดล้อมที่เกิดขึ้นกับเขาแล้วก็อาการป่วยหนักของเขาลมหายใจที่เหม็นเน่าของเขาสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นแผลที่เกิดขึ้นตามตัวหนองที่ออกมาตามผิวหนังมากมายเขาคงจะตายไปในไม่ช้าแต่ว่าเขายังประกาศด้วยความเชื่ออย่างกล้าหาญแล้วก็แน่วแน่ในความไว้วางใจในพระเจ้าว่าเมื่อเขาเอาคดีของเขาไปต่อพระเจ้าแล้วพระเจ้าผู้ยุติธรรมจะตัดสินอย่างยุติธรรมแน่นอนขณะที่คุยไปคุยมาพอมาถึงข้อ16มีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกิดขึ้นขณะนั้นโยบค้นพบบางสิ่งที่เขาไม่เคยสูญเสียไปเลยมาถึงตรงนี้นะพอมองกลับไปตั้งแต่บทที่1จนถึงบทที่13เนี่ยมีอะไรที่โยบไม่สูญเสียไปบ้างนอกจากชีวิตนะลูกก็เสียไปแล้วใช่ไหมครอบครัวก็เสียไปแล้วชื่อเสียงสุขภาพอะไรต่างๆสูญเสียเมียก็คงจะเสียไปละนะทิ้งไป แล้วก็อะไรต่างๆแต่มีบางสิ่งที่โยบไม่เคยสูญเสียแล้วค้นพบอยู่ในข้อที่16เราว่าคืออะไร ถูกต้องนี่คือความรอดของข้าพเจ้าคือคนที่ไม่นับถือพระเจ้าจะไม่ได้เข้ามาอยู่ต่อเฉพาะพระพักตร์ของพระองค์มีหลายสิ่งมากมายที่โยบสูญเสียไปแต่ในข้อที่16นี้โยบค้นพบว่ามีบางสิ่งที่เขาไม่เคยสูญเสียไปจริงๆเลยก็คือความรักและความรอดที่มาจากพระเจ้าเพราะว่าเขากำลังร้องทูลต่อพระเจ้าเขากำลังเข้าเฝ้าพระเจ้าเขากำลังอยู่ต่อจำเพาะพระพักตร์ของพระเจ้าและพระเจ้าให้เขาพูดคุยกับเขาแสดงว่าพระเจ้าก็ยังคงรักเขาและฟังคำร้องทูลของเขาอยู่ดูเหมือนพระเจ้าไม่ฟังเมื่ออธิษฐานว่าให้ลูกฟื้นมาจากความตายลูกก็ไม่ฟื้นอธิษฐานให้โรคภัยไข้เจ็บหายไปก็ไม่หายอธิษฐานให้ทุกคนผู้คนเข้าใจความจริงอย่ามาเข้าใจผิดเขาพระเจ้าก็ไม่ตอบแต่ถึงกระนั้นพระเจ้ายังทรงฟังคำอธิษฐานของเขาวันนี้เนี่ยหากอะไรเกิดขึ้นกับเราก็ตามเราจะสูญเสียคนรักสูญเสียเงินทองสูญเสียอะไรก็ตามแต่มีอย่างหนึ่งที่เราไม่เคยสูญเสียเลยจนกระทั่งทุกวันนี้ก็คือความรักที่พระเจ้ามีต่อเราพระเจ้ายังคงรักเราและก็พร้อมสดับฟังคำของเราเสมอแล้วโยบก็เริ่มเสนอคดีต่อพระเจ้าตั้งแต่ข้อที่20เป็นต้นไป ขอทรงทำสองสิ่งแก่ข้าพระองค์แล้วข้าพระองค์จะไม่ซ่อนตัวจากพระองค์ขอหดพระหัตถ์ให้ห่างจากข้าพระองค์และขออย่าให้ความครั่นคร้ามจากพระองค์ทำให้ข้าพระองค์กลัวโยบอธิษฐานโดยเริ่มต้นขอให้พระเจ้าหยุดนำความทุกข์มาสู่เขาและหยุดทำให้เขาหวาดกลัวพระเจ้าครับขอทรงให้ความทุกข์พอแล้วไม่ต้องมามากกว่านี้อีกแล้วแล้วก็ขออย่าให้ผมต้องพบกับความหวาดกลัวที่พระองค์ส่งมาเลยมันน่ากลัวน่าสยดสยองเหลือเกินโยบเริ่มต้นกับพระเจ้าที่เขากำลังจะฟ้องโดยการทูลขอจากพระองค์เพราะว่าโยบรู้ว่าพระเจ้ายังคงเปี่ยมด้วยเมตตาแล้วในข้อที่22โยบก็บอกว่าเขาขอเผชิญหน้ากับพระเจ้าในศาลเหมือนกับขอขึ้นศาลกับพระเจ้าขอทรงเรียกเถิดแล้วข้าพระองค์ตอบให้ข้าพระองค์ร้องทูลและขอพระองค์ตอบข้าพระองค์เถิดแปลว่าอย่างนี้แปลว่าขอพระเจ้าพูดมาแล้วเดี๋ยวผมจะพูดขอผมพูดไปแล้วขอพระองค์ตอบมามันก็คือการโต้คดีกันในศาลนั่นเองเป็นภาพของการโต้คดีกันในศาลความผิดและบาปของข้าพระองค์มีมากเท่าใดนี่เป็นคำถามโยบถามพระเจ้าว่าข้าพระองค์ผิดเยอะแค่ไหนหรือทำไมถึงต้องพบกับความทุกข์ยากลำบากมากมายขนาดนี้ขอทรงให้ข้าพระองค์ทราบถึงการละเมิดของข้าพระองค์ข้อนี้บอกว่าพระเจ้าครับผมผิดยังไงช่วยบอกมาทีประมาณนี้นะฮะในข้อที่24ถึง26โยบบรรยายว่าความเงียบของพระเจ้าเป็นเหตุให้โยบสงสัยว่าเอ๊ะทำไมพระองค์คิดว่าเขาเป็นศัตรูเหรอถึงซ่อนพระพักตร์ของพระองค์จากเขาไม่ตอบเขาเนื่องจากการที่พระเจ้าไม่ตอบโยบทำให้โยบจมอยู่ในความทุกข์และในความสิ้นหวังหมดหวังหลายครั้งคำอธิษฐานของเราก็เป็นเช่นนี้ก็คือเรารู้สึกหมดหวังสิ้นหวังแล้วก็โยบก็รู้สึกอย่างว่าการที่พระเจ้าไม่ตอบเขาเหมือนกับพระองค์ทำตัวว่าเขาเป็นศัตรูของพระองค์พระองค์จะทำให้ใบไม้ที่ปลิวค้างตกใจหรือพระองค์จะไล่ตามฟางแห้งหรือคือโยบบอกว่าข้าพระองค์ก็เหมือนกับใบไม้เหมือนกับฟางเนี่ยพระองค์จะไปใส่ใจไปสนใจจะไปถือสาอะไรข้าพระองค์มากมายนักหนาเล่าข้าพระองค์ก็เป็นเหมือนกับไม้ผุๆที่กำลังโทรมไปเป็นเหมือนกับเครื่องแต่งกายเสื้อผ้าที่โดนแมลงกัดกินเป็นผุก่อนไปแล้วดังนั้นขอพระองค์ตอบข้าพระองค์เถอะอย่าถือข้าพระองค์เป็นศัตรูคำอธิษฐานนี้ดูเหมือนเป็นคำอธิษฐานที่จริงใจแต่ขณะเดียวกันมีบางอย่างที่ดูเหมือนล้ำเส้นอยู่ในนั้นหลายครั้งคำอธิษฐานของเราเป็นเหมือนคำสั่งที่เรามอบให้กับพระเจ้าเราอธิษฐานเหมือนกับนายทหารที่ออกคำสั่งให้ทหารชั้นผู้น้อยทำตามเราบอกว่าพระเจ้าจงทำแบบนี้พระเจ้าอย่าทำแบบนั้นพระเจ้าจงทำแบบโน้นเนี่ยแล้วพอพระเจ้าไม่ดำเนินตามที่เราอธิษฐานนั้นเราก็โวยวายทำไมพระเจ้าไม่ทำอย่างนั้นโยบทำในท่าทีเดียวกันตอนนี้นะครับว่านี่ไงทำไมเขาอธิษฐานแล้วพระเจ้าไม่ตอบพระเจ้าเงียบพระเจ้าซ่อนอยู่ทำไมพระเจ้าไม่ตอบที่ผมขอให้ปกป้องลูกผมที่ผมขอให้ผมหายป่วยทำไมพระเจ้าไม่ตอบวันนี้ท่าทีของเราที่มีต่อพระเจ้าเป็นเช่นไร ให้พระองค์เป็นองค์เจ้านายเป็นองค์ผู้เป็นเจ้าแล้วเรามาขอพระเมตตาจากพระองค์หรือเราเป็นเจ้านายแล้วสั่งให้องค์ผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ทำตามใจปรารถนาของเราดังนั้นให้เราพิจารณาดูและสำรวจดูท่าทีของเราที่มีต่อพระเจ้าว่าเหมาะสมเพียงไรในบทนี้เราเห็นว่าพระเจ้าจะทรงซ่อนพระพักตร์ของพระองค์จากคำร้องทูลของศัตรูดังนั้นคนที่ตั้งตัวเป็นศัตรูกับพระเจ้าคำอธิษฐานของเขาจะไม่ได้รับคำตอบแล้วใครล่ะตั้งตัวเป็นศัตรูกับพระเจ้าในยากอบบทที่4ข้อที่4บอกเอาไว้บอกว่าคนไม่ซื่อสัตย์ต่อพระเจ้าท่านทั้งหลายรู้ว่าการเป็นมิตรกับโลกก็คือการเป็นศัตรูกับพระเจ้าอ้าวเหรอดังนั้นคนเหล่านั้นที่เป็นมิตรกับโลกคนเหล่านั้นที่ดำเนินชีวิตไปตามวิถีแห่งโลกไล่จับค่านิยมแห่งโลกนี้คำอธิษฐานของเขาจึงไม่ได้รับคำตอบเพราะว่าพระเจ้าจะซ่อนพระพักตร์ของพระองค์จากศัตรูใช่ไหมแล้วจริงๆพระองค์ก็รักเราแต่เราดันทำตัวเป็นศัตรูกับพระเจ้าคือเหมือนกับลูกชายหรือลูกสาวที่ทำตัวเป็นศัตรูกับพ่อแม่จริงๆพ่อแม่ก็ไม่อยากเป็นศัตรูด้วยแต่ว่าพระองค์จะซ่อนพระพักตร์ของพระองค์จากศัตรูดังนั้นเราต้องกลับใจใหม่จากวิถีแห่งโลกนี้จากการเป็นมิตรกับโลกนี้แล้วหันมาดำเนินชีวิตในทางของพระเจ้าและเมื่อเราร้องทูลพระองค์จะทรงโปรดฟังเรา